เราอยากให้เห็นภาพนะครับ ว่าอานุภาพของน้ำเนี่ยมันแรงขนาดไหน นะครับ จากที่บ้านเราน้ำท่วมเนี่ย ขนาดน้ำเนี่ย มันก็คงจะแรงประมาณนี้ที่มันไหลพังกำแพงได้อะไรได้นะครับ ดูจากด้านบนนะครับ ที่ไหลลงมา ประมาณ ยี่สิบเมตรนะ น่าจะได้อะ ครับไหลลงมานะครับ ให้ดูให้ดูว่าจะมีละอองนะครับพัดออกมา แรงมาก ถ้าดูไม่ออกนะครับ ให้หันมาดูผมผมผมนะครับว่าที่ยืนอยู่หน้าน้ำตกนะครับ เราสามารถเข้าไปได้ไกลใกล้ที่สุด ยอ ว้า เข้าไปไหมครับ
น้ำแรงไหมคะ
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง เดินเข้าไปได้ เดินไม่ได้นะเดิน หินมันไม่บาดเลย นี่เดิน มันต้องไปสัมผัสละออง ความแรงของน้ำนะครับ
เย็นมาก น้ำก็แรง อันนี้ยังเป็นถ่ายไปได้นะคะทางด้าน ทางนี้ไม่ไหวแล้ว